ถ้าคุณพบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อคนที่เงียบหายไปเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะถูกแบกความรู้สึก ความคิดทุกสิ่งทุกอย่าง แบกมานานมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าบางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะ อาจจะเป็นคนเก่าที่อยู่ห่างไกลกันหรือว่าเคยเลิกรากันไปแล้ว หรือมีระยะทางมีโอกาสที่จะได้กลับมาพบมาพูดมาคุยมาเจอกันนะคะ ยังมีความเป็นห่วงหรือว่ากลับมาอยู่ในห้วงความคิดความคิดถึงก็ได้นะ ยังมีความกังวลอยู่กับคนคนนี้ยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะพัฒนาไปได้ไหมนะคะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนนะคะ มีความคิดถึงแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ทุกข์แล้วก็เครียดอยู่แต่เพียงลำพังนะคะ อ่ะ งั้นมาดูกันว่าตอนนี้คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับอาจจะมีบททดสอบในความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีระยะทางความห่างไกลเนี่ย แล้วก็มีความพยายามที่จะต้องอยู่กับคนคนนี้ บางทีมันอาจจะมีกำแพงที่ตั้งสูง ที่คุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังยึดยื้ออยู่อย่างเงี้ย มันไม่ได้ไปไหนเลย มันเหมือนกับอยู่กับที่อยู่กับทางเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะเป็นคนห่างไกลก็ได้นะ คุณและเขาน่าจะมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีใจที่สามารถสื่อถึงกันได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยพูดอะไรออกมาค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานก็ได้ แล้วตัวคุณน่ะ คุณก็ยังพยายามที่จะเอาชนะความรู้สึก เอาชนะใจ เอาชนะความคิด หรือเอาชนะปมในอดีตที่มันผ่านมาแล้วอะค่ะ คุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ตัดสินใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวนะ เมื่อเขาจะทำอะไรอะ เขาจะทำให้ได้ เขาจะทำให้สำเร็จ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ยอมพูดอะไร แล้วก็ดูนิ่งอะ เป้าหมายของเขาอาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ความมั่นคงในอนาคตและชีวิตก็ได้นะ งั้นมาดูกันว่าตอนนี้เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเห็นนะ ความจริงใจ สิ่งที่คุณได้ทุ่มเทแล้วก็ทำให้เขามาตลอดอะค่ะ เขาก็อยากจะทำให้มันดีนะ แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้มันยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการ ผ่านบททดสอบหรือว่าพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบ ความต่างในด้านของศาสนาวัฒนธรรมพวกนี้นะคะ หรือว่าครอบครัวทำให้มันไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้หรือว่ามาทำให้มันพัฒนาไปได้ในตอนนี้ แต่เขาก็คิดว่าก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะ เขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงมันถึงจะดีพอ เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณนะคะ ในใจเขาอะเขาคิดถึงคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเกิดจากการที่จากกันไปห่างกันไปอะทำให้ได้เห็นว่าเฮ้ยที่ผ่านมาสิ่งที่คุณพูดคุณคิดคุณทำเพื่อเขาอะคุณเข้าใจเขามาตลอดแล้วก็เสียสละเขาเพื่อเขามาตลอดอะเฮ้ยมันดีจริงๆงั้นมาดูว่าไอ้ที่เขาเงียบหายห่างไปนิ่งๆเนี่ยตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนเขาพยายาม เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ เหมือนกับพยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะทำความเข้าใจกับความแตกต่างในทุกๆอย่างอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอะ มันเหมือนกับโลกของเขาทั้งใบอะมันพังทลายลงไปเลย มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเลยอะค่ะ เขาได้แต่รอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกนะ เขาเอาแต่ส่องคุณหรือว่าสนใจในตัวคุณอยู่นะคะ เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ ตอนเนี้ยมันติดแหงกอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดหน้าที่หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ เขาต้องการที่จะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะ มันเหมือนกับบางคนถ้าติดกับอะไรบางอย่าง เขาก็ต้องการที่จะจบ หรือถ้ามีระยะทางเขาก็ต้องการที่จะลดระยะทางนะคะ เขาอยากทำความฝันให้มันเป็นจริงอะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามอะ เขาอยากทำให้มันชัดเจน อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วอะค่ะ นะ อ่ะ มาดูกันว่าแล้วคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ คุณควรที่จะนิ่งสงบสุขุมนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้สติเยอะๆ แล้วก็เป็นกำลังใจนะ บางคนที่ไม่ได้ติดต่อกันสามารถใช้กระแสจิตคุยกันได้นะ คอยส่งความปรารถนาดี ส่งความรู้สึกดีๆให้เขานะคะ ค่อยๆเรียนรู้พัฒนา เรียนรู้จากอดีตไปอะค่ะ อะไรที่ไม่ถูกใจคุณก็สามารถที่จะเลือกคิดทำแล้วมาคุยกันด้วยเหตุผลได้นะคะ แล้วมันจะดีเองนะคะ สู้ๆค่ะ
ครับครูคะ แม่ขอชิงช่องแป๊บหนึ่ง ขอฉี่แป๊บหนึ่ง ได้ไหม ได้ไหม ขอฉี่ก่อน ขอเวลาความสงบแป๊บหนึ่ง ฮะ นะครับ นะครับ เด็กดี